คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ก็มีสูตรมาฝากกันครับวันอาทิตย์วันนี้ วันที่เจ็ด นะวันที่เจ็ดมิถุนายนวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวมาพบกับสูตรดีๆสูตรเด็ดๆ ก็ มาดูงวดวันที่สิบหกครับนะสูตรมาแบ่งปันกันนะลองดู เราได้สูตรใหม่มาแล้วนะ ปักหลักสิบล่างนะ คลิปนี้เป็นหลักสุดท้ายด้วยสิเราลงไปทุกหลักแล้วนะ เออลองมาดูว่าสิบล่างเป็นยังไงครับ สถิติแปดงวด งวดที่แล้วนี่โอ้ยนิดเดียวนะครับหน่วยล่างนี่เราเข้ามาสามสูตรเลย นะเป็นพระเอกเลยสูตรหน่วยล่างสามสูตรชนกันนี่ตัวเดียวเลยเลขสี่ ขาดสิบล่างไปนี่เอาสิบล่างเอามาใหม่ลองดูเป็นยังไงนะครับ สถิติแปดงวดนี่ดูสถิติกันให้ครบแปดงวดเลย ผลการออกสลากสามตัวบนสองตัวล่าง ผลการคำนวณ แปดงวด แล้วตอนท้ายเราก็จะมา คำนวณทีละขั้นตอนนะวิธีการคำนวณโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เออมาดูวิธีการคำนวณทีนี้เรามาดูสูตรก่อน สูตรที่เราจะใช้ในการคำนวณนะเพื่อเป็นหาสิบล่างงวดนี้เนี่ยเราจะใช้หลักหมื่น บวกหลักสิบ ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สอง ผลรวมไปบวกสี่สองสองคงที่ ผลลัพธ์ถ้าเลขสองหลักเอาหลักหน่วยหลักเดียวนะ หลักหมื่นบวกหลักสิบหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สอง บวกสี่สองสองคงที่ ผลลัพธ์เลยทีนี้เรามาดูคอมพิวเตอร์คำนวณให้เราแล้ว แปดศูนย์สอง ออกแปดสอง แปดเข้าสิบล่างนะหนึ่งหนึ่งงวดแล้วนะ สองสี่หก หกแปด หกเข้าสิบล่าง ศูนย์สองสี่ ศูนย์หก ศูนย์เข้าสิบล่าง เก้าหนึ่งสาม เก้าสี่ เก้าเข้าสิบล่าง เจ็ดเก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าเข้าสิบล่าง เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเข้าสิบล่างเอาละหกงวด ศูนย์สองสี่ สองสอง สองเข้าสิบล่าง ศูนย์สองสี่ สองสี่ สองสี่เข้าครบเลยนี่ทั้งสิบทั้งหน่วยล่างสองตัวล่าง เอาละ เห็นชัดๆหน้าจอเดียวเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดยังไม่ผิดพลาดยังไม่หลุด เอาละงวดที่จะถึงงวดที่เก้ามาลุ้นกันครับ หลักหมื่นเลขสาม หลักสิบเลขหก หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือเลขสอง หลักหมื่นหลักสิบร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สอง แปดสามบวกหกเป็นเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด เอาเลขหนึ่งอ่าหลักหน่วยหลักเดียวสองหลักเนี่ย บวกสี่คงที่ได้เลขห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เลขเจ็ดเจ็ดบวกสองคงที่ได้เลขเก้า ห้าเจ็ดเก้า เรียบร้อย นี่นะครับสูตรก็นี่แหละ นี่ชื่ออาจารย์ครับลีโอลิชนะ ไม่ได้บอกตอนช่วงแรกๆก็ต้องแนะนำตัวนิดนึงเนาะสามปีมาแล้วยังไม่ได้บอกเลย <laughs> เออเพราะทำช่องเดียวไงแต่ก่อนทำช่อง เค ที วี กับ DTV สองช่องไม่มีปัญหา คราวนี้มาทำเว็บเพจนะทำเว็บเพจทำไลน์กลุ่ม เขาเรียกเขาไม่รู้จะเรียกไงเดี๋ยวก็เรียก DTV เดี๋ยวก็เรียก เค ที วี ไม่ก็เลยเออเออเอาเอาลองเอาแล้วก็ใช้นามแฝงไปนะครับ โอเคจะได้เรียกกันได้ง่ายๆหน่อย หลักหมื่นหลักสิบหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกสี่สองสองคงที่ สูตรนะครับโอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย